ทุกคนคือแบบ มันสวยมากทุกคนแล้วหน้าเขาก็ดูเปลี่ยนแล้วคือแบบจากที่แบบสวยอยู่แล้วก็แบบสวยมากขึ้นความมั่นใจจากเต็มร้อยก็แบบเพิ่มอีก200นะคะตอนก่อนทำเนี่ยเราได้ดูดวงด้วยเนาะ
ดูไว้
อ่ะเราคิดว่าจะมีคลินิกไหนที่มีการดูดวงให้บ้าง
ไม่นะ
ไม่น่าจะมีเนาะแล้วคนที่ดูใช่แล้วคนที่ดูดวงให้อ่ะเป็นหมอดูเนาะเป็นหมอดูจริงๆเลยที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะมาดูดวงให้เราแล้วคุณหมอเขาแนะนำว่าให้เราทำทรงแบบไหนยังไงบ้าง
แต่ก็ต้องดูไปก่อน ก็หมอดูบอกว่าให้เก็บปลายจมูกเอาไว้เพราะว่าปลายจมูกก็คือรูจมูกเนี่ยดีแล้วให้แค่เสริมขึ้นมาเพื่อให้มีมิติแต่ว่ารูจมูกก็คือทุกอย่างดีหมดหมอบอกว่าแค่เสริมขึ้นมาก็จะชีวิตก็จะดีขึ้นอีก
คือเราก็ทำงานเกี่ยวกับการงานขายเนาะใช่เป็นเซลล์เราต้องแบบ เอาจริงอะประการเป็นเซลล์อะต้องมีดวงเนาะ
ก็ ใช่ก็ยอดกลายเป็นได้ค่าคอมมิชชั่นมา2 เดือนแล้วค่ะ